สนับสนุนโดย นีเวียคูคิกแห้งสบายสามเท่าจากนีเวีย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้าวันใหม่นะคะ กับรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีค่ะ รายการที่พร้อมจะพยากรณ์ดวงชะตาประจำวัน ให้คุณผู้ชมได้ทราบเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาตรง อยู่กับมวยค่ะ และอาจารย์พรพจน์ลีลาประเสริฐหรือว่าพจน์สัตเลขค่ะ
ครับวันนี้จะถูกจะแพง ให้แดงไว้ก่อน
ค่ะ
นะเป็นสีมงคลโดยเฉพาะสำหรับพี่น้องชาวจีนนะครับแต่ในแง่ของทักษะเองวันพฤหัสบดีแบบนี้ใส่สีแดงก็เป็นวักสี
อืม
เสริมในเรื่องของเสน่ห์ความสำเร็จ
ค่ะ อันนี้เผื่อว่าสำหรับใครที่บางทีไม่รู้ว่าเอ๊ะจะใส่สีอะไร
จ้ะ ค่ะ
วันนี้เลือกสีแดงไว้ก่อนนะ แต่ว่าใครอยากจะฟัง สิบสอง ราศีก็เดี๋ยวรอฟัง
อ่าเฉพาะแต่ละราศีเสริมเรื่องไหนเดี๋ยวตามกันนะครับ
อืม ได้ค่ะ
พูดถึงในเรื่องของโหราศาสตร์เมื่อวานนะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูในแฟนเพจของทางรายการเปิดดวงสิบสองราศีก็มีโอกาสได้เห็นพี่ท่านหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นแฟนรายการยุคแรกๆแล้วก็ไปกิจกรรมกับเราตั้งแต่สมัยที่ไปทำกิจกรรมกันที่วัดหนองกะขะนะครับของท่านพระมหาสมนึกจันทศรีผู้ล่วงลับนะซึ่งพี่ท่านนี้ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่ต้น ก็มีการส่งแมสเสจข้อความเข้ามาว่าบ่นคิดถึงกัน
ค่ะ
และมีความประสงค์อยากจะเรียนโหราศาสตร์ก็ดีใจนะผมเข้าใจว่าอาจจะไม่ได้มีการพูดคุยและแนะนำกันไปแล้วล่ะว่า
อืม
ในพื้นชะตาเนี่ยสามารถจะเรียนได้และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ถ้าจำกันได้เมื่อประมาณสัก สองถึงสามเดือนที่แล้วที่ผมประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเนี่ยในเรื่องของคนที่สนใจอยากจะเรียนโหร ก็อยากจะเชิญชวนจริงๆเพราะว่า ต้องบอกว่าคอร์สใหม่ที่จะเปิดในช่วงปลายปีนี้เนี่ยทางท่านอาจารย์ธนกรสินเกษม นายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ท่านจะสอนเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว นะครับฉะนั้นก็อย่าช้านะ เดี๋ยวกำหนดการเปิดคอร์สใหม่จะนำมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบในลำดับต่อไป แต่ใครอยากจะเรียน หมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ อันนี้ติดต่อพี่เจี๊ยบนิชาพัฒน์ จะทำหน้าที่ในเรื่องของการดูแลหลักสูตรของทางสมาคม หลายคนก็อาจจะกังวลว่า
อืม
อาอาจารย์ผมหรือว่าดิฉันจะเรียนได้ไหมไม่เคยมีความรู้พื้นฐานมาก่อนแต่มีความสนใจ ยืนยันว่าเรียนได้นะครับทางอาจารย์ธนกรกับอาจารย์ศิวนาถเนี่ยก็พูดอยู่เสมอว่าคนที่ไม่ได้มีพื้นความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์เลยเนี่ยและเข้ามารับการถ่ายทอดหรือการศึกษาอย่างเป็นระบบระเบียบเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับผ้าขาว ผ้าขาวเนี่ยถ้าเราเหมือนเด็กนะฮะถ้าเราฟีดข้อมูลหรือใส่อะไรดีๆเข้าไปใส่อะไรที่เป็นระบบสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วนะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่าผมไม่เคยมีความรู้นั่นแหละดีที่สุดนะความคิดบางอย่างจะได้ไม่คัดง้างกันเองเพราะสิ่งที่ทางครูบาอาจารย์จะนำมาสอนของทางสมาคมเนี่ยผ่านการคัดกรองมาแล้วว่าเป็นหลักสูตรที่ถูกต้องนะครับฉะนั้นก็ใครสนใจก็เชิญชวนตั้งแต่ตอนนี้เลยแต่เดี๋ยวคอร์สสุดท้ายของปีนี้จะเปิดเมื่อไหร่จะนำมาบอกกล่าวมีทุกศาสตร์นะครับ ลายมือลายเซ็นโหราศาสตร์ไทย สัตตเลขนะครับการให้ฤกษ์ ในเรื่องของโงเห้งฮวงจุ้ยแม้กระทั่งพิธีกรรมตลอดจนในเรื่องของศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลขนะก็มีหลากหลายให้เลือกไม่ว่าจะศึกษาเพื่อประดับความรู้หรือคิดอยากที่จะศึกษาเพื่อประกอบเป็นสัมมาอาชีพที่นี่ครูดีตำราดีผมยืนยันนะครับสอบถามรายละเอียดได้ตามหมายเลขที่เห็นด้านล่างนี้เลยนะครับ
อืมนะคะต้องบอกว่าทุกครั้งที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปนะคะทางทางแฟนๆรายการเองก็ให้ความสนใจนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายๆคนสนใจเรื่องโหราศาสตร์อย่างน้อยคือรู้ไว้เป็นความรู้ติดตัวตัวเองหรือบางท่านเนี่ยก็ไปเป็นอาชีพเสริมก็มีเหมือนกันฉะนั้นใครที่สนใจในช่วงของสิ้นปีนี้สัญญาว่าจะนำกำหนดการมาบอกกล่าวอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เชื่อว่าบางครั้งถ้าเกิดเวลามีการรวมกันเนี่ยก็จะเห็นแฟนรายการ
จ้า ค่ะ จ้า ครับ เยอะต้องบอกว่าเยอะใช่ใช่ครับ
ที่สมาคมเยอะมาก เยอะมากจริงๆนะคะเหมือนเป็นอีกหนึ่งกลุ่มย่อยๆที่เราไปเจอเจอกัน
ก็เหมือนกับว่านอกจากเป็นแฟนรายการที่ตามชมเหมือนกับเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องนะศิษย์ร่วมสำนัก
ค่ะ
จ้ะ
จากนั้นก็ฝากเอาไว้ก็แล้วกันเดี๋ยวใกล้ๆนำมาบอกกล่าวแน่นอนแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เราบอกกล่าวคุณผู้ชมไปบ้างแล้วนะคือเรื่องของกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนหน้ากับกิจกรรมของรายการเปิดดวง
ค่ะ
สิบสอง ราศีนะคะก็ใครที่ครบกำหนดในเรื่องของการบริจาคเลือด
จ้ะ
บริจาคโลหิตหรือว่าท่านไหนยังไม่เคยเลยนะครั้งนี้จะได้มาร่วมกันนะคะให้ชีวิตกันเขาบอกว่าการให้เลือดเนี่ยคือการให้ให้ชีวิตจริงๆ
จ้ะ
แล้วก็ตอนนี้ทางสภากาชาดเองเนี่ยเขาก็ต้องการมากเลยสำหรับเลือดกรุ๊ป A
กับ
แล้วก็เลือดกรุ๊ป เอ บี แล้วโดยเฉพาะ เอ บี Negative
จ้ะ
ซึ่งหายากมากเนาะฉะนั้นใครที่มีความตั้งใจอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวใกล้ๆเราจะนำกำหนดการมาบอกกล่าวกันจะได้เดินทางไปร่วมการบริจาคเลือดพร้อมๆกันด้วยซึ่งครั้งนี้ได้เจอเจอกันหลายท่านครั้งที่ผ่านมา
จ้ะ
ก็บางท่านก็พลาดไปเพราะว่าร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์บ้างเจ็บป่วยบ้างเรื่องของสุขภาพบ้างเนี่ยครั้งนี้นะคะถ้าสมบูรณ์หรือว่าตั้งใจแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอเจอกันได้
อืม จ้ะก็อยากจะเชิญชวนและเดือนหน้าก็ต้องถือว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับคนไทยทั้งประเทศนะครับเราไปร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พ่อหลวงของเรานะครับแล้วก็แน่นอนฮะการทำบุญส่งท้ายช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยเกิดความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นและทางรายการเองก็จะมีวัตถุมงคลนะครับมอบให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านด้วยกำหนดการจะประมาณในวันช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้นะครับเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าจะนำมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบเต็มรูปแบบนะช่วงเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์เนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะมากไม่ว่าเราจะรณรงค์หรือประชาสัมพันธ์กันมากแค่ไหนและโลหิต จึงมีส่วนสำคัญยิ่งในการที่จะให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับที่ประสบปัญหาดังกล่าว ก็เชิญชวนเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าก็มีแฟนรายการหลายท่านนะมวยน่ารักมากก็แสดงความจำนงผ่านทางโซเชียลต่างๆนะครับบอกกล่าวว่าก็จะมาร่วมทำบุญพร้อมๆกัน
ค่ะ
แล้วก็จะไปเชิญชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงนะให้เข้ามาบริจาคโลหิตเดี๋ยวสัปดาห์หน้าตามข่าวประชาสัมพันธ์ให้ดีนะครับ
เอาล่ะแต่ว่าวันนี้ใครที่อยากจะตรวจสอบดวงชะตาหรือว่าพูดคุยกันสดๆนะคะก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ได้นะคะพิมพ์ พี ดี ค่ะเว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลนะคะวันวันที่เดือนพศแล้วก็เวลาเกิดส่วนคำถามก็อย่าลืมระบุเข้ามาให้ชัดเจนนะคะส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นั่นเองค่ะส่วนใครอยากพูดคุยกันโทรเข้ามาลงทะเบียนได้สองหมายเลขด้านหน้านี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม และ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำวันภาพรวม
จ้า
สิบสอง ราศีก่อนเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
พฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จันทรคติการแรมเจ็ดค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเมีย อีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือคือทิศที่เป็นสิริมงคลส่วนทิศที่ควรจะหลีกเลี่ยงครับหรดีหรือตะวันตกเฉียงใต้และทิศที่จะมีคนให้การอุปถัมภ์วันนี้คือทิศใต้หรือว่าทิศทักษิณนั่นเอง เปิดหัวด้วยชาวราศีมังกรเหมือนเช่นเคยครับ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ วันนี้เรื่องเงินเงินทองทองของบาดใจ ต้องมีความพอดีนะครับโดยเฉพาะคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันกับคนหมู่มาก อย่าเขาบอกว่าอย่าตระหนี่มากจนเกินไปเสียบุคลิกแต่ในทางกลับกันครับวันนี้ผมก็ไม่ได้เชียร์นะให้ทำธุรกรรมใดๆที่มีความเสี่ยง แต่งานแก้ผ้าเอาหน้ารอดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้แม้ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ไม่ตรงกับทักษะความชำนาญขอให้เชื่อมั่นสุดท้ายความรักหัวใจภาพรวมทายดีนะครับโดยเฉพาะคนที่คิดจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ
หลักทรัพย์เงินทองนะอย่างงกสีน้ำเงินส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีม่วง
ราศีต่อไปนะคะราศีกุมค่ะ
สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมระวังมีปัญหากับคนที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งผมพูดอยู่เสมอครับเวลาเราทะเลาะกับเด็กเนี่ย ต้องใจเย็นให้มากมากกว่าที่เรามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ซะอีกเพราะบางครั้งเราจะใช้อัตรา สถานะที่เหนือกว่าตัดสินปัญหา คิดถึงความรู้สึกของบริวารมากๆนะครับส่วนเงินทองและการลงทุนภาพรวมดีและวันนี้มีเกณฑ์ซื้อหาความสุขให้กับตัวเองไม่ต้องพึ่งใคร ความรักหัวใจฝากระวังเรื่องของคำพูดรวมถึงอย่าไปแย่งรักใครไม่ว่าจะรู้ตัวหรือเจตนาหรือไม่ก็ตาม
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกุมค่ะ
บริวารนั้นสำคัญชะไหนนะครับสีเทาส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีดำ
ราศีต่อไปนะคะ ราศีมีนค่ะ
ปลาคู่นะฮะสิบสี่มีนาคมถึงสิบสองเมษายนวันนี้ทางกายภาพเตรียมความพร้อม มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงรวมถึงอาจจะต้องไปปฏิบัติงานต่างถิ่นฐานหรือทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา เงินทองและการลงทุนถ้าพลาดให้หยุดวันนี้อย่าเพิ่มน้ำหนักหรือสัดส่วนการลงทุนระวังจะเจ็บลึกแต่หัวใจไม่มีปัญหานะครับคนโสดพอจะมีโชคลาภในเรื่องของความรัก
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ
เสริมเรื่องงานเตรียมความพร้อมสีฟ้าส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีแดง
ราศีต่อไปนะคะ ราศีเมษค่ะ
สิบสามเมษายนถึงสิบสามพฤษภาคมวันนี้ความรักหัวใจต้องกล้าเปิดนะครับโดยเฉพาะคนที่มีเป้าหมายพยายามแสวงหาโอกาสในสิ่งที่ถูกที่ควรหาโอกาสแสดงความรู้สึกบอกกล่าวให้คนพิเศษได้รับรู้ เงินทองภาพรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจครับวันนี้ผมใช้คำว่าสมปรารถนาทั้งการลงทุนและการใช้จ่ายเพื่อให้ได้มาเช่นเดียวกันกับเรื่องของงานวันนี้คุณจะได้ลาภผลจากผู้หลักผู้ใหญ่
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ
เสริมเสน่ห์ทั้งความรักเสริมเสน่ห์ทั้งในเรื่องของงานสีเหลืองเข้มส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีบรอนซ์ทอง
ราศีต่อไปนะคะ ราศีพฤษภค่ะ
สิบสี่พฤษภาคมถึงสิบสามมิถุนายนชีวิตพฤษภวันนี้ไม่ง่ายนะครับวันนี้เรื่องงานมีโอกาสตกอยู่ในสภาวะที่ยากต่อการตัดสินใจไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือทำงานประจำซ้ายก็ยากขวาก็ไม่ดีนะครับส่วนเงินทองก็จะมีคนมาเบียดเบียนหรือขอให้ช่วยแบบปฏิเสธไม่ได้และส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ชิดแม้กระทั่งความรักหัวใจวันนี้ถ้าไม่พร้อมระวังการมีบุตรหรือมีน้องนะครับ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ
เพื่อเหลือเพื่อขาดหน่อยละกันนะครับสีส้มให้มีคนอุปถัมภ์ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเลือดหมู
ราศีต่อไปนะคะ ราศีเมถุนค่ะ
สิบสี่มิถุนายนถึงสิบสี่กรกฎาคมวันนี้เรื่องงานเหมาะสำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์ สภาวะแวดล้อม ในส่วนของสถานที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กก็คือโต๊ะทำงานเราแหละหรือถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะเด่นในเรื่องของการปรับปรุง เอ่อเขาเรียกว่าสถานที่นะองค์กรของตัวเองตลอดจนการมองหาทำเลใหม่ๆสำหรับคนที่คิดอยากขยับขยาย เงินทองต้องระวังครับการจับจ่ายอย่าตามใจตนระวังจะมีปัญหาตามมาในอนาคต ความรักหัวใจวันนี้ให้ว่ากันวันต่อวันอย่าคิดเยอะ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ
หัวใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นแต่เรื่องเงินต้องระวังสีน้ำตาลส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีดำ
ราศีต่อไปนะคะ ราศีกรกฎค่ะ
สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ความรักหัวใจมีระยะห่างกันบ้างนะครับวันนี้อย่าก้าวก่ายกันเพราะมีโอกาสที่จะเกิดปากเสียงเพราะความคิดเห็นที่แตกต่างวัยวุฒินั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดบางครั้งคนที่อ่อนวัยกว่าอาจจะมีมุมมองและแง่คิดที่ดีอันนี้สำหรับคู่รักที่ต่างวัยนะครับส่วนเงินทองและการลงทุนให้หมั่นสังเกตวันนี้มีโอกาสได้พบเจอกับสิ่งที่ถูกโฉลกหรือแนวที่ตนถนัด งานยังมีหลักฐานความมั่นคงครับ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ
งานมั่นคงแต่เสริมชีวิตให้มีหลักฐานความมั่นคงกับสีเหลืองเข้มส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีม่วง
ราศีต่อไปนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ
สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะครับวันนี้เน้นคนทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนพยายามอย่ามีปัญหาเพราะถ้าเกิดความขัดแย้งยากที่จะประสานให้ดีดั่งเดิม อย่าให้แก้วร้าวนะครับส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนปฏิบัตินั้นสำคัญกว่าทฤษฎี ฉะนั้นจงเลือกทำในสิ่งที่มีความเป็นไปได้ความรักหัวใจถ้ามีคู่แล้วต้องรู้จักหยุดต้องรู้จักพอครับ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ
ให้ความสำคัญกับเรื่องงานโดยเฉพาะคนทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนสีชมพูส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีบรอนซ์ทอง
ราศีต่อไปนะคะ ราศีกันค่ะ
สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม วันนี้มีโอกาสที่จะได้ลาภผลจากบริวารหรือว่าคนที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเรานะครับฉะนั้นวันนี้ทำงานเป็นทีมดีที่สุดแต่สิ่งที่อยากจะฝากก็คือหนึ่งปัญหาสุขภาพสองการลงทุนอันนี้พูดถึงลงทุนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานนะครับ มีโอกาสที่จะปิดลบมากกว่าเป็นบวก และสามวันนี้ถ้าไม่ได้มีปากเสียงกับคนรักสมาชิกภายในบ้านเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทะเลาะกันเอง
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกันค่ะ
เน้นเรื่องของชีวิตนะครับเสริมให้มีความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานกับสีน้ำเงิน ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีชมพู
ราศีต่อไปนะคะ ราศีตุลค่ะ
สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนวันนี้เรื่องงานมีโอกาสได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลักษณะงาน ตัวบุคคลที่ต้องติดต่อไปมาหาสู่หรือแม้กระทั่งพวกเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์สภาวะแวดล้อมที่ต่างจากเดิมฉะนั้นวันนี้ต้องปรับตัวแต่ท้าทายครับส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนมีโอกาสได้ทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศถ้ามีเงินเย็นสายป่านยาวน่าสนใจนะครับ แต่หัวใจไม่เหมาะกับการซื้อเวลา
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีตุลค่ะ
มีปัญหาต้องโชะต้องกล้าตัดสินใจนะฮะเสริมให้มีความหนักแน่นกับสีเขียวส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเทา
ราศีต่อไปนะคะ ราศีพิจิกค่ะ
สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมคนที่มีปัญหาเรื่องของความรักมานานหรือแม้กระทั่งมีกำลังมีปัญหาก็เถอะวันนี้ขอให้อดทนอีกสักนิดนะครับ ช่วงเย็นๆนะหรือว่าใกล้จะหมดวันเนี่ยสถานการณ์มีโอกาสเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นส่วนเงินทองเหมาะสำหรับการเรียนรู้นวัตกรรมทางการเงินใหม่ๆและที่สำคัญวันนี้เข้าหุ้นร่วมลงทุนการเจรจาต่อรองสมประโยชน์งานมีฟลุกฮะวันนี้ทำอะไรก็ดูดีเข้าตาซะทุกเรื่อง
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ
เน้นเรื่องของชีวิตนะอีกหนึ่งราศีวันนี้หลายราศีนะเน้นในเรื่องของความรักหัวใจ ควันบุหรี่ครับส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีครีม
ราศีต่อไปนะคะ ราศีธนูค่ะ
สิบหกธันวาคมถึงสิบห้ามกราคมวันนี้เขาบอก conservative นะครับการทำงานแบบอนุรักษ์นิยมไม่ได้แต่ก็ไม่เสียฉะนั้นวันนี้ดูเหมือนงานประจำมีความสำคัญกว่างานพิเศษหรืองานโครงการนะครับส่วนเงินทองกับเรื่องหัวใจทายดีสภาพคล่องไม่มีปัญหาครับคนที่กำลังรอรุ้นก็มีโอกาสจะได้รับสัญญาณบางอย่างที่ดี
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีธนูค่ะ
เสริมเรื่องงานสีกรมท่าส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีแดง
เอาละค่ะนี่คือภาพรวมของ สิบสอง ราศีในวันนี้นะคะ แต่ว่าช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมที่มีคำถามเรื่องราวของดวงชะตานะคะ ก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้นะคะ อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบถ้วน ส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก รวมไปถึงใครอยากพูดคุยกันนะ โทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้ สอง หมายเลขด้านหน้านี้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
จ้ะ